สวัสดีครับคลิปนี้พามาชมรถหล่อครับ วันนี้ด่วนชายแดนครับ มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ เนื่องจากความไม่สงบตามชายแดนครับ โอ้ คันนี้มาจากน่าจะนครปฐมครับ กาญจนบุรี โอ้ สมชายเทอร์โบครับ ยังรอเลย เสียแม็ก แล้วก็ หมอบูนครับ ก็ตอนนี้รอถ่ายของก่อนครับ น่าจะถ่ายของใส่รถ ดำ6 ล้อครับ แล้วก็ไปกระจายส่งแต่ละจุด มีแต่เด็ดๆเลยอะ จีก้าแต่งยังไงก็หล่อครับ ตอนนี้ก็ ของก็เต็มรถอยู่นะ เราจะถ่ายใส่ รถดำ6 ล้อครับ รถเซแม็ก แล้วก็หมอบูนแต่เป็นรถตาเอสนะแต่หมอบูนขับแล้วคันนี้ พระเอกตลอดกาล พระคุณพ่อแม่ เห็นแต่ใน TikTok ครับคันนี้ เจอตัวจริงสักที สุรินทร์ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ นี่ก็12 ล้อเลยคันนี้ จะพาเดินชมครับ ท่อกี่รูเลยเนี่ย8หลัง8ครับ ข้างอีก2 10 รูแล้ว แต่ไม่ได้เอาตัวลูกมาครับมาแต่ตัวแม่ หม้อใหญ่ครับคันนี้ ดูครับ ยังใหญ่อะ ที่เด็ดนครปฐมเลยเนี่ย จากภาคกลางเลยครับ รอเอาเรื่อง นี่ครับ ทานน้ำใจช่วยเหลือผู้อพยพจากภัยสงครามครับ ไทยกัมพูชาพี่น้องชาวราชบุรีครับ นี่ โอ้นี่ป้าย อันนี้ติดข้างบ่ครับ ติดข้างบ่ครับ โอ้ นี่ครับ เราต้องมีป้ายนะ มีป้ายมีธงชาติครับ ของก็ เต็มทุกคันนะยังไม่ได้เอาลงครับ โอ้พี่ทหารก็ มาถ่ายของอยู่นี่ก็มีครับ บางคัน ก็ไม่ได้เข้าไปก็มี จะเข้าไป เนี่ยสองคันนี้นะจะได้เข้าไปครับ แต่ขอไม่ระบุตำแหน่งก็แล้วกันครับว่าจุดไหนจุดไหน ย้อนแสงนิดหน่อยครับ นี่ เราไปไหนมาไหนก็ต้องมีธงชาติครับเจแม็กก็เพิ่งติดมั่งธงชาติเนี่ย เพิ่งใส่ครับ ไปชายแดนก็ต้องติดธงชาตินะ โอ้จังอันสวัสดีครับ เกือบจะไม่ได้มาแล้ว
มาด้วยกันมาด้วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน
รอติดป้ายข้างก่อนครับ เอาเซแม็กได้อะไรนะ <laughs> กระดกโชว์อย่างนี้เลยเหรอ แขวนป้ายแขวนป้ายส่งน้ำใจสู่ชายแดนครับ แนวหน้ายึดมั่น นี่
ได้อยู่เพิ่งวัดนะ
ประมาณนี้แหละ
ตามวัดก่อนเลยตามวัดก่อนเลย ตามร้อยข้างบนได้เปล่า
ก็เขตชายแดนก็ตอนนี้ก็ยังไม่สงบนะ ก็ตกลงกันว่าจะเลิกยิงก็ ยังไม่หยุดสักที ติดทั้งสองข้างหรือเปล่า โอ้ข้างเดียวครับ โอ้ สหายอีซูซุครับมีแต่อีซูซุทั้งนั้นเลย อีก้าโอ้ ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ